ตามกำลังศรัทธา ศาลาหลังนี้ แล้วพระป่ากองนี้ก็จะนำไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรม นะไปทาสีศาลา นะ โยมมาวันนี้หลวงพ่อว่าโยมโชคดี นะโยมมาวันนี้หลวงพ่อว่าโยมโชคดี โยมทอดผ้าป่ากันคนละร้อยคนละ
วัตถุมงคล
ปฏิบัติธรรมทาสีเดินไฟ
นะ วันนี้
สร้างห้องน้ำ
ต่อที่เรามีปัจจัยต่อบุญกัน
นะก็ ติดผ้าม่านในศาลาปฏิบัติธรรม เห็นกระถางธูปไหม นั่นกระถางธูปลูกใหญ่ๆ ศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้ก็ควรจะเสร็จแล้วล่ะนะแต่ถ้าโยมมาเติมมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะเสร็จนะ โยมมาเติมกันคนอีกนะคนละเล็กละน้อยเนี่ยมันก็จะเสร็จนะ แต่ถ้าโยมไม่มาเติมเนี่ยมันก็ยังเหลืออีก เข้าไป อธิษฐานจิตให้ดีอธิษฐานใจให้มั่น นะ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นว่างั้นนอน
ครับเรียนเชิญครับสำหรับท่านที่มากับเรือท่องเที่ยวขึ้นสู่ลานพุทธประวัติศาสตร์วัดภุมรินทร์ กุฎีทอง เรียนเชิญนะครับปิดทองไหว้พระกราบขอพรหลวงพ่อเพื่อความเป็นสิริมงคล ครับเป็นมงคลทองฝากที่คุ้มพระป่านะครับท่านมีแบงค์ร้อยก็แทนแบงค์ย่อยวันนี้ท่านมีโอกาสดีนะได้มาร่วม สร้างศาลาปฏิบัติธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้มีปัจจัยต่อบุญกันฝากที่คุ้มพระป่า ทางหลวงพ่อวัดภุมรินทร์ กุฎีทองพร้อมด้วย
ขอให้ได้เงิน20 ล้าน20 ล้านว่าไป นะเดี๋ยว คำอธิษฐานนี้เลย ที่โยมจะเอาไม้ปักผ้าป่า เอาไม้มาให้โยมปักผ้าป่าว่าไงโยม เอามาคืนเปลี่ยนใหม่ จ้าจ้าเจริญพร เอามาเปลี่ยนใหม่เลย เพราะว่าหลวงปู่ทวดนี่นะ ได้จากใต้ฐานพระเสร็จแล้วช่วงที่ได้มาก็บอกว่าคนจะสวยเพราะมีบุญ ใช่หรือไม่ใช่ คนจะรวยก็เพราะมีบุญ คนจะหล่อก็เพราะมีบุญ นะบุญหนุนบุญนำบุญค้ำบุญจุนแล้วก็บุญจุนบุญส่ง ส่งให้เราเป็น เศรษฐีอภิมหาเศรษฐี มั่งมีตลอดกาลรวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง ตลอดปีมีตลอดไป รวยรวยเฮงเฮง นะ รวยลาภรวยยศรวยสุข รวยสรรเสริญรวยความเจริญ ในชีวิตเจริญพรโยมสวัสดีจ้ะ รวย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 ว่าไงคนเล็กสวัสดีครับ นะครับโยมที่มากับเรือท่องเที่ยวทุกๆลำนะฮะนะก็อาศัยเสียงนี้แหละครับประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้เป็นวันตรุษไทยนะโยมนะ พรุ่งนี้เป็นวันตรุษไทยเป็นวันอาทิตย์ด้วยพรุ่งนี้เป็นวันธงชัยด้วย โอ้ดีหมดเลยพรุ่งนี้นะวันนี้ก็ดีแต่ก็บอกว่า วันไหนๆก็สู้วันนี้ไม่ได้ นะพรุ่งนี้เราอาจจะอยู่ไม่ถึงก็ได้นะ เพราะฉะนั้น วันไหนๆก็สู้วันนี้ไม่ได้นะครับคนที่ใส่เสื้อเหลืองขอให้ปราดเปรื่องเรืองปัญญา คนที่ใส่เสื้อสีฟ้าขอให้สวยรวยเกิน คนใส่เสื้อสีน้ำเงินขอให้มีทรัพย์มากหลาย คนใส่เสื้อสีฟ้าขอให้สวยรวยเกิน คนใส่เสื้อสีน้ำเงินขอให้มีทรัพย์มากหลาย คนใส่เสื้อสีลายลายคิดอะไรขอให้ได้สมคนใส่เสื้อสีส้มขอให้เขาเป็นคนน่ารักนะจ๊ะนะจ๊ะ นะ เชิญนะฮะโยมที่เดินทางมานะทางด้านหน้าอุโบสถนะถ้ายังไม่ได้ไหว้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มาเลยจ้ะ มาเลยครับดอกไม้ธูปเทียนอยู่ที่ซุ้มเรือนไทยจ้ะ มาไหว้หลวงพ่อโตกันก่อนโยมจ้ะ หลวงพ่อโตอายุ400 ปีจะดลบันดาลให้โยมเนี่ยประสบความสุขสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคลบริบูรณ์ผลผลไปด้วย ลาภยศสุขสรรเสริญความเจริญในชีวิตก็จะรวยรวยรวย นะ เชิญเลยจ้ะนะทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยนะ ทำบุญตามกำลังศรัทธามีแบงค์ร้อยดูสีสันงดงาม นะต้อนรับวันสงกรานต์ เดี๋ยวมาวันอาทิตย์หน้าก็ได้ มีพระพุทธรูปมาตั้งด้านหน้าอุโบสถให้โยมสรงน้ำกัน นะให้โยมสรงน้ำพระกัน เจริญพรเลยนะฮะโยมนะมาได้มาทำบุญแล้วก็ทำบุญให้ครบวงจร นะทำบุญให้ครบวงจรเลย
สดจ้ะ นาเรียนเชิญทำบุญตามกำลังศรัทธานะท่านที่มีแบงค์ร้อยแจกแบงค์ย่อยได้ทางด้านในพระอุโบสถ นะสำหรับดอกไม้ธูปเทียนทองก็ถือว่าเป็นเครื่องสักการะบูชากับองค์หลวงพ่อโตเอาดอกบัวถวายหลวงพ่อใส่แจกันนะใบบัวเงินบัวทองอย่าไปเสียบที่แจกันนะครับนะนำมาปักทางด้านในพระอุโบสถ
คนจะหล่อก็เพราะมีบุญ นะบุญหนุนบุญนำบุญค้ำบุญจุนแล้วก็บุญจุนบุญส่งให้เราเป็น เศรษฐีอภิมหาเศรษฐี มั่งมีตลอดกาลรวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง ตลอดปีมีตลอดไป รวยรวยเฮงเฮง นะ รวยลาภรวยยศรวยสุขรวยสรรเสริญรวยความเจริญ ในชีวิตเจริญพรโยมสวัสดีจ้ะ รวยรวยรวย รวยรวยว่าไงคนเล็กสวัสดีครับ นะครับโยมที่มากับเรือท่องเที่ยวทุกๆลำนะฮะนะก็อาศัยเสียงนี้แหละครับประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้เป็นวันตรุษไทยนะโยมนะ พรุ่งนี้เป็นวันตรุษไทยเป็นวันอาทิตย์ด้วยพรุ่งนี้เป็นวันธงชัยด้วย โอ้ดีหมดเลยพรุ่งนี้นะวันนี้ก็ดีแล้วก็บอกว่า วันไหนๆก็